ครับในการทำธุรกิจหรือในการดำเนินการชีวิตประจำวันก็ตาม เราจะมักคุ้นกับคำว่าสภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งกระแสการประหยัดพลังงานในการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันได้แก่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไฮเปอร์คาร์บอนฟลูออโรคลอไรด์ หรืออื่นๆก็ตามซึ่ง จะเป็นก๊าซทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน แน่นอนครับว่าในการ ใช้ชีวิตประจำวันหรือในการประกอบธุรกิจสิ่งที่มีความสัมพันธ์ในเชิง การทำงานต่างๆในเบื้องต้นเนี่ยในส่วนที่เป็นส่วนต้นน้ำอันได้แก่อาคารต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยสำนักงานสถานประกอบการอาจจะเป็นอุตสาหกรรมโรงแรมและอื่นๆก็ตามปัจจุบันรัฐบาลก็ได้พยายามที่จะมีปฏิญาสากลร่วมกับนานาประเทศรัฐบาลก็พยายามที่จะออกกฎหมายในการควบคุมการใช้พลังงานให้อย่างมีประสิทธิภาพจะมีมาตรการในการออกกฎกระทรวงเพื่อบังคับใช้ต่อผู้ที่จะก่อสร้างอาคารใหม่ๆขึ้นมานะครับก็สำหรับดีกรีในการที่จะบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2565 นะครับซึ่งอาคารที่มีขนาดใหญ่กว่า 10,000 ตารางเมตรในการยื่นขออนุญาตปลูกสร้างอาคารใหม่ๆก็ตามเนี่ยจะต้องมีการคำนวณการใช้พลังงานในอาคารรวมถึงเมื่ออาคารสร้างเสร็จแล้วก็จะต้องตรวจวัดผลการใช้อาคารนะครับในระยะเวลาปี 2566 ก็จะมีการบังคับใช้อาคารที่มีพื้นที่เกินกว่า 5,000 ตารางเมตรปีถัดไปก็จะบังคับใช้อาคารที่มีขนาดเกิน 2,000 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับโดยจะแบ่งออกเป็น 9 ประเภทอาคารนะครับอันได้แก่อาคารสำนักงานอาคารสถานศึกษาอาคารโรงแรมอาคารคอนโดมิเนียมอาคารสันทนาการอาคารสันทนาการนะครับรวมถึงอาคารอื่นๆซึ่งผมจะเรียนว่าความสำคัญในการที่จะทำอาคารหรือออกแบบอาคารหรือก่อสร้างอาคารหรือการใช้อาคารให้อย่างมีประสิทธิภาพใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการพึ่งพาพลังงานที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับเพราะว่าปกติแล้วพลังงานไฟฟ้าทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตมาจากพลังงาน fuel ฟอสซิลซึ่งจะเป็นตัวที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกนะครับสำหรับ ในการออกแบบอาคารนั้นนะถ้าเราเริ่มต้นที่ดีการทำอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างซึ่งจะเป็นต้นทุนในการประกอบการหรืออาจจะถือว่าเป็นต้นน้ำในการที่จะลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับหรือต้นทุนในการประกอบการปกติแล้วนะครับอาคารเนี่ยนะครับจะมีการคำนวณถึงการใช้ค่า emission ปกติประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงระหว่างที่ประกอบการหรือ operating cost เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งเช่นกันหรืออาจจะมากกว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพของอาคารนั้นๆนะครับในการ ออกแบบอาคารนั้นนะครับจะมีหลายๆมิติในการที่จะเกี่ยวข้องนะครับสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการบังคับใช้โดยออกกฎกระทรวงของกระทรวงพลังงานควบคู่ในการยื่นขออนุญาตปลูกสร้างอาคารตามพรบหรือพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร 2522 ก็ตามก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่จะประหยัดพลังงานใช้พลังงานไฟฟ้าส่วนการที่จะให้อาคารนั้นมีการใช้พลังงานหรือการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ carbon emission ให้น้อยที่สุดหรือตามแต่ปัจจัยที่จะทำได้นะครับซึ่งเราอาจจะเรียกคำว่า low carbon building ก็ตามนะครับซึ่งวิธีการคิดในการ approach ของการออกแบบหรือก่อสร้างอาคารนั้นจะมีหลักวิธีคิดอาจจะแตกต่างไปในเบื้องต้นผมจะขอเรียนว่าการออกแบบเป็นไปตามกฎหมายหรือกฎกระทรวงของกระทรวงพลังงานนั้นมีหลักโดยใช้วิธีคิดของการคำนวณพลังงานหรือความร้อนของแสงแดดนะครับส่องผ่านกรอบอาคารหรือ building envelope อาจจะเป็นหลังคาอาจจะเป็นผนังทึบอาจจะเป็นหน้าต่างซึ่งวิธีการคำนวณหรือจำนวนปริมาณความร้อนจะกำหนดเป็นจำนวนกี่วัตต์ต่อตารางเมตรก็ตามนะครับก็เป็นไปตามรายละเอียดของกฎหมายส่วนในการออกแบบเพื่อการอนุรักษ์พลังงานโดยที่เราใช้คำว่า low carbon emission นั้นนะครับวิธีคิดคำนวณต่างๆเนี่ยเราคงจะต้องคิดตั้งแต่เริ่มต้นในการใช้ทรัพยากรหรือวัตถุดิบเช่นในการที่จะผลิตซีเมนต์นะครับเราก็จะต้องทำลายปูนหรือเขาโดยใช้หินปูนมาเผาการเผาก็จะต้องใช้พลังงานความร้อนค่อนข้างสูงนะครับนับตั้งแต่เราได้ขุดหรือระเบิดหินปูนแล้วเนี่ยนะครับการขนส่งมายังโรงปูนซีเมนต์ก่อนที่จะมาเผานะครับเราก็ต้องมีการคิดคำนวณถึงระยะทางที่จะขนส่ง วัตถุดิบหรือแร่ธาตุนั้นๆนะครับมาที่โรงงานในการผลิตซีเมนต์ระยะทางนั้นก็อาจจะคำนวณออกมาได้ว่าในการที่จะปล่อยคาร์บอนออกมาเนี่ย เป็นปริมาณเท่าไหร่นะครับโดยปกติเราคำนวณใช้เป็นตันคาร์บอนเมื่อมีการผลิตออกมาเป็นซีเมนต์แล้วนะครับจากผลผลิตของซีเมนต์นั้นอาจจะมาเป็นแผ่นคอนกรีตสำเร็จก็คือเป็นชิ้นส่วนของส่วนประกอบการก่อสร้างเมื่อเอาแผ่นซีเมนต์มาผลิตอาจจะผสมเป็นคอนกรีตไม่ว่าจะเป็นปูนทรายน้ำอะไรต่างๆก็ตามนะครับในแต่ละชนิดหรือองค์ประกอบของคอนกรีตนั้นก็ต้องคำนวณว่าแหล่งที่ทำให้เกิดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือ carbon emission เนี่ยมากน้อยเท่าไหร่จากแหล่งต้นกำเนิดของวัสดุแต่ละตัวนะครับจนมาเป็นองค์ประกอบของชิ้นส่วนใช้ในการก่อสร้างเป็นต้นว่าแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับหรือเสาเข็มสำเร็จรูปหรือไม่ว่าจะเป็น pre-stressed concrete piling ก็ตามนะครับก็จะต้อง มีการคำนวณว่าการขนส่งชิ้นส่วนหรือ component นั้นๆไปยังไซต์ก่อสร้างระยะทางเท่าไหร่ซึ่งจะเป็นตัวส่วนหนึ่งทำให้มีการใช้พลังงานหรือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือ carbon emission ออกมา ตามระยะทางที่กำหนดในแต่ละไซต์ก่อสร้างซึ่งอาจจะแตกต่างกัน จนกระทั่งเรามีการก่อสร้างขึ้นมาแล้วนะครับในไซต์ก่อสร้างเองก็ตามนั้นก็จะต้องมีการคิดคำนึงว่าในการยกวัสดุหรือผลิตภัณฑ์ชิ้นองค์ประกอบนั้นในการก่อสร้างจะต้องใช้พลังงานอีกเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือเราอาจจะ convert มาเป็นการปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ จนกระทั่งอาคารแล้วเสร็จตามสิ่งที่ทางพวกแบบและเจ้าของอาคารนั้นได้กำหนดเพื่อใช้งานนั้นๆ ในการคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ย day one ที่เราเริ่มสตาร์ทในการใช้อาคารแล้ว หรือมีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ระยะเวลาในการที่จะประกอบการหรือ operation หรือการเปิดใช้อาคารเนี่ยซึ่งอาจจะต้องมีไฟฟ้าแสงสว่าง อาจจะมีเครื่องปรับอากาศนะครับรวมทั้งอุปกรณ์อื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องต้มน้ำ boiler หรืออื่นๆ ก็ตาม ก็ล้วนแต่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือ fossil fuel ส่วนใหญ่นะครับ ทั้งนี้เราอาจจะมีแหล่งพลังงานอื่นที่มาเสริม ไม่ว่าจะเป็น พลังงานทดแทน renewable energy หรือเป็นพลังงานสะอาดก็ตาม ในวิธีการคิดคำนวณเพื่อจะลดทอนถึงการใช้พลังงาน หรือการปล่อย carbon emission มากเนี่ยก็อาจจะมาทดแทนหรือชดเชย ในส่วนที่เราใช้พลังงานสะอาดได้นะครับ การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในอาคารประเภทต่างๆ นับตั้งแต่บ้านพักอาศัย 2 ชั้น อาคารคอนโดมิเนียม 7 ชั้น และอาคารสำนักงาน 7 ชั้น โดยมีตัวเลขเบื้องต้นดังนี้ บ้านพักอาศัย 2 ชั้น ในการก่อสร้างการใช้พลังงานอาคารมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา 2.4 ตันคาร์บอนต่อตารางเมตรสำหรับอาคารคอนโดมิเนียม 7 ชั้น ในระหว่างการก่อสร้างและการใช้พลังงาน นั้นมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา 2.8 ตันคาร์บอนต่อตารางเมตร และอาคารสำนักงาน 7 ชั้น มีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างที่มีการก่อสร้างอยู่ที่ 3.3 ตันคาร์บอนต่อตารางเมตร ในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าบ้านพักอาศัย 2 ชั้น มีการใช้พลังงานในการก่อสร้างโดยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอาคารบ้าน 2 ชั้นนะครับ 161 ตันคาร์บอนต่อคนนะครับสำหรับอาคารคอนโดมิเนียม 7 ชั้นนั้น ในระหว่างการก่อสร้างมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ 89 ตันคาร์บอนต่อ 1 คน ส่วนอาคารสำนักงานในระหว่างการก่อสร้างนั้นจะมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นจำนวนถึง 82 ตันคาร์บอนต่อคน วิธีการหรือเทคนิคในการที่จะทำยังไงให้อาคารเราเป็นอาคารที่ประหยัดพลังงานหรือมีการปล่อยคาร์บอนลงมาน้อย หรือต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าการก่อสร้างหรือการออกแบบอาคารโดยไม่มีการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์เลย โดยทฤษฎีไม่น่าจะทำได้นะครับ แต่ทำอย่างไรก็ตามในการที่จะประกอบการหรือการใช้ชีวิตประจำวันให้มีการปลดปล่อยคาร์บอนให้น้อยที่สุด อันนั้นคือเป็นประเด็นสิ่งที่เราน่าจะกระทำได้ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ ประการนะครับนับตั้งแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างแต่ระยะยาวก็มีการลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึงการทำให้เกิดปัญหาจากสภาวะโลกร้อนนะครับเทคนิคในการที่จะออกแบบอาคารซึ่งจะเป็นต้นน้ำทำให้อาคารของเราเนี่ยการใช้พลังงานอย่างประหยัดอย่างมีประสิทธิภาพและน่าจะเป็นอาคารที่ใช้พลังงานที่สะอาดเราจะแยกเป็น2แนวทางใหญ่ๆก็คือว่าปกติในการออกแบบแล้วเนี่ยจะมี Passive Design การออกแบบ Passive Design สำหรับตัวอาคารนั้นนะครับเราจะออกแบบอาคารโดยอาศัยความได้เปรียบหรือประโยชน์จากธรรมชาติเป็นที่ตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่ตั้งของอาคาร ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุอาคารหรือแม้กระทั่งการที่จะนำแสงสว่างธรรมชาติมาใช้ประกอบตัวอาคารให้มากที่สุดนะครับโดยพึ่งพาพลังงานที่เราต้องใช้ไฟฟ้าเป็นต้นเหตุในการที่จะปล่อยคาร์บอนในบรรยากาศในการลดคาร์บอนนั้นนะครับถ้าเรามีการออกแบบในลักษณะของ Passive Design Approach แล้วเนี่ยนะครับยกตัวอย่างอย่างสำหรับการวางผังอาคารการเลือกที่ตั้งอาคารนะครับให้มีการรับลมให้มากที่สุดความสูงชันตำแหน่งของอาคารต่างๆนะครับโดยพิจารณาถึงแนวการสัตว์โคจรของดวงอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการโคจรจากทิศตะวันตกไปตะวันออกแล้วการที่จะหันหน้าอาคารด้านยาวหรือด้านสั้นเพื่อให้ลดภาระในการที่จะรับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ให้น้อยที่สุดนะครับอาจจะหันหน้าไปทางทิศเหนือใต้ก็ตามสำหรับในการที่จะเลือกวัสดุก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นพาประตูหน้าต่างนะครับถ้ามีการเลือกใช้วัสดุที่สามารถที่จะลดภาระความร้อนจากภายนอกมายังภายในอาคารให้น้อยที่สุดซึ่งจะต้องมีการตรวจเช็คดูว่าคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของวัสดุต่างๆนั้นเหมาะสมเพียงใดอย่างไรนะครับเพื่อให้เป็นไปตามสิ่งที่ได้คำนวณปริมาณความร้อนเข้าอาคารนอกเหนือจากกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับสำหรับเรื่องแสงธรรมชาติก็ตามนะครับซึ่งเราก็จะได้มาฟรีๆนะครับทำไงเพื่อจะลดภาระของแสงไฟแสงประดิษฐ์จากพลังงานไฟฟ้าที่เราคุ้นเคยอยู่นะครับให้น้อยที่สุดซึ่งเทคนิคในการออกแบบเพื่อจะใช้แสงธรรมชาติก็อาจจะมีหลายเทคนิคไม่ว่าจะเป็น light tube จะเป็น skylight หรือจะเป็นอื่นๆก็ตามก็ในรายละเอียดก็คงจะได้บรรยายในหลักสูตร EPC รุ่นต่อๆไปซึ่งอาจจะมีการบรรยายในรายละเอียดของเทคนิคการออกแบบการก่อสร้างอาคารให้มีประสิทธิภาพในการลดพลังงานการลดการปล่อยคาร์บอนนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าตามที่กฎหมายกำหนดมาในช่วง 2-3 ปีนับตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมาถึงปี 2567 นะครับอันนั้นก็จะเป็น baseline ของการประหยัดพลังงานที่เราใช้คำว่า Basic Energy Code นะครับผมคิดว่าในการที่จะออกแบบเพื่อให้ใช้พลังงานให้ดียิ่งขึ้นซึ่งอาจจะต้องคิดคำนวณการใช้เทคนิคการเลือกใช้วัสดุที่ advance ขึ้นอีกระดับหนึ่งเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานให้สูงขึ้นปกติเราก็ใช้คำว่า High Efficiency Performance Building สำหรับในการที่จะให้เป็นไปตามเจตนาหรือ goal ของการที่จะลดภาวะโลกร้อนหรือลด คาร์บอนชั้นบรรยากาศให้มากขึ้นนะครับในส่วนที่เราคิดวาดฝันเอาไว้เพื่อจะให้ถึงขนาดการลดคาร์บอนให้น้อยที่สุดในอาคารที่เราจะมีการออกแบบและก่อสร้างรวมทั้งการใช้อาคารมีการคำนึงถึงอายุการใช้อาคารด้วยนะครับซึ่งในขั้นนั้นผมคิดว่าการที่จะ achieve goal ของนโยบายประเทศในการที่ไป commit กับนานาชาติแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้นะครับสำหรับในการที่จะออกแบบเพื่ออาคารปล่อยคาร์บอนต่ำนั้นนะครับ โดยหลักทั่วไปแล้วนะครับในเชิงการออกแบบเนี่ยเราจะแยกเป็น 3 ส่วน อันที่ 1 ก็เป็นเรื่องของโครงสร้างในการเลือกใช้วัสดุประเภทแต่ละชนิดเนี่ยนะครับปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ตามที่ได้เกริ่นนำแต่แรกสำหรับส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของเปลือกอาคารอันได้แก่หลังคาผนังประตูหน้าต่างอีกส่วนนึงก็จะเป็นเรื่องของระบบประกอบอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ภายในอาจจะรวมทั้งถึงเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับสำหรับในการออกแบบต้องมีการออกแบบขั้น basic ขึ้นมาแล้วก็จะต้องปรับเปลี่ยนคำนวณการใช้วัสดุแต่ละตัวว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่การปล่อยคาร์บอนมากน้อยเท่าไหร่หรือการใช้พลังงานในการผลิตวัสดุส่วนประกอบอาคารนั้นๆด้วยปริมาณเท่าไหร่โดยปกติแล้วนะครับเบื้องต้นแล้วเนี่ยมีการคำนวณตัวเลขอันนี้ตัวเลขอาจจะเป็นตัวเลขที่แปรเปลี่ยนไปตามประเทศผู้ผลิตนะครับทางยุโรปก็อาจจะเป็นตัวเลขหนึ่งอเมริกาตัวเลขหนึ่งญี่ปุ่นตัวเลขหนึ่งหรือไทยอีกตัวเลขหนึ่งเพราะว่าค่าใช้จ่ายพลังงานในการขนส่งก็ตามในการผลิตก็ตามต้นทุนของวัตถุดิบก็ตามนะครับซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับจริงอยู่เราก็ใช้คำนวณจำนวนความร้อนหรือกี่เมกะจูลหรือกี่กิโลแคลอรี่ในการผลิตวัสดุแต่ละตัวนั้นนะครับอันนี้จะเป็นเบื้องต้นว่าวัสดุตัวที่มีการใช้พลังงานในการผลิตหรือในการทำออกมาเพื่อใช้เป็นวัสดุก่อสร้าง ตามลำดับความมากหรือน้อยยกตัวอย่างเช่นแผ่นอลูมิเนียมนะครับจะใช้พลังงานในการผลิตหรือหลอมละลายขึ้นเป็นชิ้นส่วนเนี่ยมากที่สุดเมื่อเทียบกับเหล็กโครงสร้างก็ยังอันดับรองลงมานะครับก็ไล่ลงมาการใช้คอนกรีตซีเมนต์แม้ทั้งหินนะครับไล่จนกระทั่งถึงการใช้ไม้ซึ่งไม้หรือส่วนประกอบของไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดไม้โครงสร้างไม้ขึ้นรูปก็ตามจะมีการปล่อยคาร์บอนค่อนข้างต่ำอันนี้จะเป็นกลุ่มของประเภทวัสดุอาคารที่อาจจะมีการเลือกใช้นะครับซึ่งในการทำงานจริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการประเมินเปรียบเทียบทางเลือกต่างๆว่าถ้าเราใช้วัสดุตัวนี้ A หรือจะใช้ B หรือ C ในแต่ละองค์ประกอบของอาคารที่เรียนให้ทราบว่าอาจจะมีทั้งโครงสร้างอาคารโครงสร้างเหนือดินโครงสร้างใต้ดินวัสดุประกอบอาคารผนังหลังคาก็ตามรวมทั้ง ผนังภายในอาคารก็ตามนะครับอันนี้ยกตัวอย่างว่าถ้าเรามี baseline การใช้พลังงานหรือการเลือกใช้วัสดุแล้วเนี่ยปริมาณที่ปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่หรือใช้พลังงานในการผลิตเท่าไหร่อาจจะมีก็ option A B C D จนท้ายสุดก็มาประมวลผลรวมว่าค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอาคารนั้นๆที่เหมาะสมควรจะอยู่ตรงไหนจริงอยู่ถ้าเราออกแบบให้อาคารที่มีคาร์บอนต่ำมากๆค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างก็อาจจะมากขึ้นก็ตามซึ่งตรงนั้นแหละครับที่ต้อง balance ถึงทุนที่ใช้ในการประกอบการด้วย ครับเมื่อสักครู่เราก็ได้พูดถึงเรื่องแนวทางในการออกแบบเพื่อการประหยัดพลังงาน แล้วในเบื้องต้นนะครับซึ่งที่ได้เรียนว่าจะมี2 approach ก็คือการออกแบบโดยลักษณะ passive design approach และอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น active design approach นะครับเราก็ได้เกริ่นนำ passive design approach ไปค่อนข้างพอสมควรนะครับสำหรับในรายละเอียด ลึกหรือเทคนิคต่างๆในการออกแบบขั้น passive design approach นั้นอาจจะไปขยายความรู้เพิ่มเติมใน ETC รุ่นต่อไปนะครับสำหรับการออกแบบ Active Design Approach นั้นนะครับจริงแล้วก็ใช้พวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเป็นตัวที่จะทำให้การใช้อาคารภายในเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือมีความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟแสงสว่างก็ตามนะครับซึ่งจะต้องใช้ไฟจากแหล่งไฟฟ้าจากภายนอกนะครับเช่นว่าอาจจะมาจากทางการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะไรก็ตามซึ่งเราจะเรียกรวมๆว่าเป็น artificial light ก็คือแสงประดิษฐ์อาจจะได้แก่เป็นพวกหลอดไฟ fluorescent หลอดไฟ LED อะไรก็ตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่ปรับเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลาสำหรับส่วนที่เป็นส่วนประกอบอาคารนั้นนะครับก็จะเป็นพวกระบบอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเครื่องทำความเย็นหรือเครื่องปรับอากาศในระบบ Air Conditioning System นี้ก็เบื้องต้นแล้วก็จะต้องใช้ไฟฟ้ามาตัวรันมอเตอร์หรือปั๊มต่างๆนะครับเป็นส่วนที่เราก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามากพอสมควร โดยปกติแล้วระบบปรับอากาศในอาคารนั้นนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นอาคารสำนักงานเนี่ยการใช้พลังงานในอาคารเนี่ยอาจจะถึง 70-80% ของพลังงานที่ใช้ทั้งหมดส่วนไฟฟ้าแสงประดิษฐ์ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12-15% ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้ไฟหรือในการออกแบบตามลักษณะของการใช้งานซึ่งความเข้มในการส่องสว่างเนี่ยอาจจะแตกต่างกันการใช้ไฟหรือการที่จะกินไฟนะครับในประเภทของอุปกรณ์ต่างก็จะแตกต่างกันไปสำหรับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ประกอบอาคารไม่ว่าจะเป็นพวกระบบของ หม้อน้ำร้อนก็ตามหรืออุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หรือระบบสื่อสารอื่นๆนะครับซึ่งอันนั้นก็อาจจะใช้ไฟไม่มากก็พูดง่ายว่าโดยรวมๆแล้วนี่นะครับระบบการ design approach เนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัยพึ่งพาจากพลังงานไฟฟ้าเป็นหลักนะครับเพียงแต่ว่ายกเว้นบางส่วนเราอาจจะมีการใช้พลังงานสะอาดก็ตามนะครับซึ่งก็คงจะต้องรออนาคตอันใกล้นี้นะครับว่า จะมีนโยบายในการที่จะไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดได้มากหรือน้อยเท่าไหร่ ต้นทุนของพลังงานจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของภาครัฐเป็นหลักก็โดยภาพรวมแล้วนะครับในการที่จะมีใช้ชีวิตประจำวันและช่วยการลดภาวะโลกร้อนนั้น ในการที่จะก่อสร้างอาคารต่างๆก็ตาม ถ้าสามารถช่วยกันลดการปล่อยคาร์บอน โดยเลือกหรือการออกแบบอาคาร ก็จะมีส่วนที่จะช่วยในการลดการปล่อยคาร์บอนในอากาศให้น้อยลง และเราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ